สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมืดผ้ามืดพ้นมาแล้วผู้พี่น้องเอ้ย ดำปลื้บปลื้อมาเลยพี่น้องเอ้ยอ้นก็ไปหับเอาน้องลุงฮะก็มาพี่น้องเอ้ยไปซื้อของกินซื้อลาบ ก็ไปหับเอาน้องลุงเลยพี่น้อง แม่เพิ่นบ่อยู่แม่เพิ่นไปเบิ่งดินอ้นก็เลยออกไปซื้อของกินเพิ่นก็เลยว่า
แม่
เอาน้องลุงมานำเด้อว่ะ
บ่ต้องวดกระดาษพัก
โอ้ยจะพาเว้าลูกตัวไหนมันมืดมาบางทีพ้นบ่ตกก็มีลูก เพิ่นบอกแม่บ่ต้องหดกระยาว่ะ อ๋อโตพี่น้องเอ้ยแห้งขนาดเลยค่ะตกนี่ มามาพี่น้องมากินลาบต้มพี่น้องเครื่องใน ต้มเครื่องในลาบซีนพี่น้องมามา
คนมาเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาสุขุ
สบายดีพี่น้อง
อะไรก็ไปลูก
ทุกคน มากินข้าวพี่น้องเอ้ย
ลุยก่อนพี่น้อง
อ้นกับน้องบอลก็คือสิบ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กินเพื่ออ้นใหญ่มาแน่
พี่นาง
ผมบอก
ขาดังมากเลยครับ
เออพี่นาง
เอาบ่อข้าวนี่
เอาบอกขอ
โอ้
เริ่มหลัง
ตูดมาเลยจังหวะนับมาเลยเลย สบายดีเลยพี่น้องเด้อ
กินข้าวพี่น้อง ลงมาแห้งรอดมายัง ได้กินอึ่ง
เบอร์คุณ ถ้าคุณไม่เหลือเบอร์3 โมงไปไปถึง3 โมง แล้วคุณรู้เบอร์
กินกินแล้ว เรื่องวะ
อ๋อ
มากินข้าว
FC ป่ะ เดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งว่ะน้ำแกงจะเข้าตาน้องออโต้ ชอบอุ้ม ชอบอุ้มออโต้มากเลยแต่แกโอ้ย โอ้ยแพงหนู โอ้ยแพงหนูตัวปีด
เอาจานมาเริ่ม เอาจานมาเอง
หมูป้ามได้แล้วพี่น้องเอ้ยอ้นนะกินแกงมาไม่นะอ้นแน่ น้องบอลก็กิน จบคลิปไปแล้วเอาปิ้งไก่มาให้กินกับมัดน้องบอลพี่น้องเอ้ยกับแม่นี่แหละกินนำกัน ก็เลยบ่อยากปานใดพี่น้องอ้นก็ได้ขี่บ่ได้จ้ะ กินกินบอล กินได้ก็กินลูกเอ้ยกินบ่ได้ก็คือบ่กิน
ยัง เอา เอาหอเอา
อืม
มันยอกรถ
ปลากระโดนไปลอง ผมแม่กระโดนไหมปลากระเดา มาแล้วแบบนี้ คนเช่าแหละไปหาอึ่งแล้วเนี่ยทำเลยคนเช่า
ต้องหากันสี่โมง มันก็สิหมดเลยเอ้ยเออค่ะ
เอาสามเทื่อ
โอ้มันออกสามสี่เทื่อแล้วบ่แม่น
ลากนกตูเถอะพ่อ ลากแม่ชอบแม่
อืมแห้ง
ทำไปได้จะ3 โมงเลยเธอ
มืดมาแล้วมืดฝนมาแล้วโจสิโจสิ หมาเจ้าคือสิแล่นเขาในเรือนแหละ
อืมนี่
หมอตัวบ่ย่านตัวหนึ่งมันย่าน
กระโดดที่ละหยาด
อ๋อ
อืมบอก
เนี่ย
ตัวบ่ย่านตัวย่านมันนะ
นี่คือละ
กล้องมันตั้งมาแล้วกล้อง คือตั้งมาแล้ว
โอ้
วิ่งนะ
โอ้ยมันหมักมาที่นี่มันหมักเข่า
<laughs> เตอร์สปีด เตอร์สปีดเตอร์สปีดอีแม่แพงอีแม่กระสัง คนเลยเตอร์สปีดตอนนั้นจะเอาข้าวมาอุ่นไว้เพิ่นแล้วทำงานเลย4 โมงละ5 โมง5 โมงให้เพิ่นกินข้าว ข้าวกินนมด้วยนมกินเลยนี่
อะไรอ่ะ
เอาเลย
ต้นอะไร ไข่แท้ว่า
ใส่กับลูกทอดแม่
ไอ้อย่างนั้น
โอ้ยแม่ไปซื้อกับข้าว แม่ซื้อกับข้าวลูกเอ้ยแม่แพงสไลด์ตัวปีกนี่แม่แพง แม่แพง
มันปลากระเมากระเมา
กินบอลกิน FC กันย่องหลายหลายน้องบอลนะ ตัดผมทรงนี้หล่อมาก ขอบใจไหมลูกขอบใจอันตาลุงนะขอบใจเด้อสิ
ต้องมีเจ้า
เออ อ๋อก็มันบ่ได้ยินจังแล้วพี่น้องเลยเนี่ย ครับเบิ่งกันก็ได้สามนาที มาแล้ว
ตัดกับแม่นพี่น้องเลยแบบเต้ให้ในรายละเอียดสั่นลงเพราะว่าหนึ่งเขาเสียเงิน เขาว่าชาวลาวว่า50 บาทพี่น้องบัดนี้เดือนเบิ้งได้เบิ้งบัดนี้ ตัดผมเดือนหนึ่งได้อยู่3-4เทื่อ
ว่าก็คือเครื่องค่ะ
ว่าตั้งแต่ ยังเอาลูกเขาไว้อายผลอย่าเป็นหวัด เดี๋ยวว่าไปรถพาไปรถ
ดูลูกเจ้า
มาเลย
แซ่บบ่ ฮะแซ่บ แซ่บเลย เสือเหลืองเลยนี่
จักแล้ว
สภาพรับเลย
อืม
รับแล้วรับแล้วสภาพรับเลย เจ็บเลย
อ่าต้อง
มืดเลยพี่น้องเอ้ย กินแล้วเราเข้าในเรื่องเขา
อืม
มันหักสิลมมาหลายรถเข็นลูกเอาเข้าในแล้วจะตากกันนะเบาะ
ไปยัง
เบาะลูกเบาะ ข้างหัวค่ะ เอาเข่าให้ลูกไหมค่ะ
เอ้าคือน้องไง
แล้วก็ ได้นะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้อง